สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวเกมกด Dragonball นะครับ ตัวเกมกด Dragonball ตัวนี้มัน ก็ราคาเนี่ยครับ ราคาตอนนั้นก็คงราคา 1,800 เยนนะครับ อันนี้ผมบิดมาจาก Yahoo Japan นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจำได้ว่าเกมกดตัวนี้มันแถมมาจากสมุดสะสม Toppop นะครับ สะสมครบ number 61 ถึง 170 นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย โอเค ตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากได้มากครับผม เดี๋ยวนี้เรามา รีวิวกันว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ อันนี้ก็จะมีสติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์แมวเงินนะครับ ก็เป็นของมาจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่า ราคามันอยู่แค่ 1,800 เยนครับ ก็เป็นสติกเกอร์เล็กหน่อย ส่วนด้านหลังก็จะบอกเป็นรายละเอียดนะครับ ด้านข้างก็ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะซีดหน่อย กล่องก็จะซีดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง โอเค พอแปะมาพอแกะข้างในมานะครับ ก็จะมีแผ่นพับนะครับ แผ่น คู่มือ เราก็จะมาดูคู่มือกันนะครับผมว่าคู่มือเป็นยังไงบ้าง นี่ครับแผ่นคู่มือ กางให้ดูกันเลยครับ ก็จะบอกเนี่ยใส่ฐานนะครับ แล้ววิธีการเล่นนะครับเนี่ย ก็ การบังคับ การใส่ฐานแล้วก็มีบ่งบอกสกอร์ด้วยครับ ให้จดสกอร์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในครับ คราวนี้เรามาดูในตัวเครื่องนะครับผม ก็จะ อยู่ใน ถาดพลาสติกนะครับผมว่า คราวนี้ ข้างในตัวเครื่องเนี่ย ก็ขนาดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ดูเทียบกับมือผมนะครับ ขนาดเท่านี้เอง ไม่ใหญ่มากครับ ก็จะมีปุ่มกดทั้งหมดอยู่ 4 ปุ่มนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการเลื่อนซ้ายขวานะครับ นี่เป็นปุ่มสตาร์ท แล้วก็นี่เป็น ปุ่มที่แสดงว่า เลือกโหมด ที่จะเล่นนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะมีตัวBandai 1991 นะครับ อันนี้ผลิตที่ปี 1991 นะครับ แล้วก็จะมีช่อง ใส่ ถ่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ ช่องใส่ถ่านก็ เป็นลักษณะช่องใส่ถ่านเหมือนถ่านนาฬิกานะครับ เป็นก้อนกลมๆ เดี๋ยวผมจะถ่านมาใส่ให้ดูครับ โอเค ถ่านที่จะใส่ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ เหมือนถ่านนาฬิกานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองใส่ถ่านครับ โอเค พอใส่ถ่านมันเสร็จแล้วครับ แล้วก็มาเลือกโหมด แล้วก็ กดเริ่มสตาร์ทนะครับ ก็จะมีเสียงเพลงนะครับ นี่ครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมีปุ่มเลือกซ้ายขวาอย่างที่ผมบอกครับ เนี่ยครับ เป็นการเลื่อนซ้ายขวา แล้วก็มีการยิงพลัง กดยิงพลัง กดยิงพลัง ครับ ก็กดยิงพลัง ยิงฟรีเซอร์นะครับ เห็นไหม ถ้ายิงฟรีเซอร์ได้ก็คือจะได้คะแนนนะครับ นี่ครับ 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 ก็ค่อยๆยิงครับ ยิงก็จะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆครับ แต่เห็นมุมจอไหมครับ จะมีรูป Dragonball นะครับ ตอนนี้เราจะเลื่อนไป ที่ซ้ายด้านขวาสุดไม่ได้นะครับ ครับ แต่ถ้าเกิดสมมติไม่มีรูป Dragonball นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูครับ ถ้าไม่มีรูป Dragonball เนี่ย เราจะสามารถ เลื่อนขึ้นไปเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันเหมือนการชาร์จพลังนะครับ แล้วก็จะเหมือนการเริ่มใหม่ เหมือนเราผ่านไปอีกเลเวลนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ ถ้าเกิดเราโดนพลังฟรีเซอร์เราก็จะเสียชีวิตนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่จะรีวิวให้ดูครับ ก็ขนาดไม่ค่อยใหญ่มาก โอเค ทำไมรู้สึกก็ถอดถ่านออกทิ้ง โอเค ถ้าใครชอบใน ของเล่นจากของเล่นในยุคเก่าๆเนี่ยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ